ร่วม แฮปปี้เบิร์ธเดย์คุณแม่คนสวยอีกหนึ่งคนของวงการบันเทิงกันบ้างนะคะอย่างสาวเป้ย ปานวาดเมื่อวานนี้ ยี่สิบแปด ธันวาคมค่ะก็เป็นวันเกิดของเธอมีเพื่อนพ้องครอบครัวรวมไปถึงลูกชายอวยพรวันเกิดด้วย นี่แหละค่ะคุณผู้ชม
หล่อแล้วนะ เป็นหนุ่มน้อยเสน่ห์แรงอีกคนหนึ่งเลย
เออ ถึงแม้ว่าจะเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งแล้วนะแต่ว่าความสาวความสวยของพี่เป้ยนี่ไม่มีลดน้อยถอยลงเลยจริงๆนะคะเมื่อวานนี้ค่ะเป็นวันคล้ายวันเกิดครบรอบสามสิบแปดปีของเธอเธอก็ได้รับพรข้อความอันล้ำค่าจากคุณแม่ของเธอนะคะที่มีการส่งมาอวยพรลูกสาวคนเก่งตั้งแต่เช้าเลยว่าสุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะมีแต่ความสุขความเจริญรวยๆเฮงๆสุขกายสุขใจไปไหนมาไหนมีแต่คนรักภูมิใจที่สุดในชีวิตก็คือการที่มีลูกสาวชื่อเป้ย
ค่ะ
ปานวาดนี่คือข้อความอวยพรจากคุณแม่ของเธอนะคะซึ่งนอกจากนั้นก็ยังมีแก๊งเพื่อนสาวที่ต่างก็โพสต์ Instagram ส่วนตัวอวยพรวันเกิดให้กับเป้ยกันมากมายเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสุดซีคุณหนิง ปณิตานะคะที่มีการโพสต์อวยพรน้องสาวได้ซึ้งกินใจเลยว่าขอให้พรทุกพรที่วันนี้ทุกคนร่วมอวยพรให้เป้ยทวีคูณร้อยเท่าพันเท่านะสมหวังสมปรารถนาทุกประการนะเพราะวันที่เป้ยยิ้มมันจะทำให้เรายิ้มด้วยรักกันอยู่ข้างๆกันไปนานๆนะสัญญากันแล้วว่าจะแก่ไปด้วยกัน แฮปปี้เบิร์ธเดย์คุณนายปานรักนะอ่าอันนี้ก็เป็นจากพี่คนสนิทพี่หนิง ปณิตานะคะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีสาวครีมเปรมศินีนะคะสาวเมพิชชนาธและก็กระแตสุภักษรด้วยที่โพสต์อวยพรให้กับเธอแต่ก็มีอีกหนึ่งคนค่ะที่ทำให้สาวเป้ยเนี่ยยิ้มแก้มปริเลยนะคะนั่นก็คือลูกชายหัวแก้วหัวแหวนอย่างน้องโปรดที่มีการทำการ์ดอวยพรวันเกิดให้กับคุณแม่พร้อมกับร้องเพลง Happy Birthday ให้คุณแม่ได้แบบน่ารักสุดๆเลยและที่สำคัญมีช่อดอกกุหลาบสีขาวพ่วงท้ายมาด้วยนะจ๊ะไม่รู้เหมือนกันว่าอันหลังเนี่ยเป็นฝีมือของคุณพ่อป๊อปฝากมาให้ด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันค่ะ
ทำอะไรครับ ทำอะไรครับ
Happy birthday คุณแม่
ไหนดูหน่อย ไหนดูหน่อย ขอบคุณครับ แล้วกล่องนั้นอะไรอ่ะ
กล่องกล่องดอกไม้
ให้ใคร
เออ
ให้ใคร ว้าว ว้าว จุ๊บกัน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  อืมอืม อืม
คาดว่าเป็นอีกหนึ่งปีนะคะที่มีความสุขมากๆของคุณเป้ยเลยในวันเกิด
อืม คุณสามีนี่น่ารักตลอดเลย
น่ารักมาลูกชายว่ายิ้มแก้มแตกแล้วใช่ไหมเห็นดอกไม้ว่ายิ้มแล้วนะแต่มาเจอคำหวานของคุณสามีบอกเลยว่างานนี้หน้าบานยิ่งกว่าดอกไม้อีกคุณค่ะฝ่ายชายเขามีการโพสต์ข้อความอวยพรแฟนสาวสามีสามีคุณเป้ยอะอะเขาโพสต์เลยว่า
ค่ะ ค่ะ อะไรอีก ค่ะ อา
Happy Birthday นะคะที่รักมีความสุขมากๆในทุกๆวันนะคะเพราะความสุขของที่รักก็คือความสุขของเขาดูแลสุขภาพนะคะ Love you นะคะนี่ค่ะเป็นข้อความจากคุณสามีนะคะหวานหนักขนาดนี้บอกเลยว่าปีหน้าคงไม่ต้องลุ้นเนาะว่าน้องโปรดจะมีน้องหรือเปล่า
เออ
อาจจะได้เห็น
จะได้เป็น
พี่โปรด
ป๊อก เป้ยโปรดแล้วก็อีกหนึ่งปอหนึ่ง
เออ แล้วมีอะไรอีกตัวปอหนึ่ง เออแน่นอนเลยนะคะก็สุขสันต์วันเกิดคุณเป้ยด้วยนะคะขอให้สวยวันสวยคืนร่ำรวยเฮงๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อนๆ คะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเราที่แซ่บทุกสิ่ง
และรู้จริงทุกเรื่องบันเทิงกด subscribe ไทยรัฐทีวีนะคะตรงนี้ค่ะกดเลยค่ะกดเลย
แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆอีกต่อไป
แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆอีกต่อไป